สวัสดีครับ ผมต้อมจาก CarInner ครับ วันนี้ผมมีโอกาสพาเพื่อนๆนะครับมารีวิวนะครับมาชมรถยนต์รุ่นใหม่ Mitsubishi Xpander ที่เพิ่งปรับโฉมหรือว่า Minor Change มาล่าสุดโฉมนี้นะครับเป็นการปรับเปลี่ยนในส่วนของการตกแต่งทั้งภายนอกภายใน แล้วก็มีการอัปเกรดอุปกรณ์หลักๆ ก็คือเกียร์อัตโนมัตินะครับมีการปรับเปลี่ยนใหม่ของเดิมนะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ Torque Converter 4 จังหวะ ซึ่งหลายท่านบอกว่าเอ๊ะมันรอบสูงไปหรือเปล่า หรือว่าในเรื่องของการทำงานต่างๆ อาจจะยังไม่ถูกใจ รุ่นนี้นะครับรุ่นใหม่ก็มีการพัฒนาในส่วนของเกียร์เข้ามา โดยเกียร์ CVT ชุดนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบแปรผัน ซึ่งจะมีการทำงานช่วยทำให้รอบของเครื่องยนต์ต่ำลง แล้วก็มีอัตราทดที่ดีด้วยครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวเจาะลึกในรายละเอียดนะครับว่าขับขี่แล้วเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็หลังจากที่ปรับเปลี่ยนมาใช้เกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ผลทดสอบจะเป็นอย่างไรบ้างครับ ราคาของ Xpander นะครับทำตลาดด้วยกัน 2 รุ่น รุ่นเริ่มต้นก็คือรุ่น GLS ตั้งราคาเอาไว้ 799,000 บาท และก็คันนี้เป็นรุ่น GT ตั้งราคาเอาไว้ 895,000 บาทครับ หน้าตาของ Xpander ใหม่นะครับมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเข้ามาอย่างชัดเจน แล้วก็ได้รับการพัฒนาไปในแนวทางที่ดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับอย่างเช่นการออกแบบด้านหน้าที่เรียกว่า Advanced Dynamic Shield นะครับกระจังด้านหน้าก็จะเป็นกระจังสีดำทั้งหมด ตรงนี้ก็จะมาในแนวสปอร์ตทั้งหมด แล้วก็ช่องดักลมต่างๆ ก็จะเป็นช่องดักลมที่เป็นตะแกรงลายรังผึ้งครับ ส่วนอื่นๆนะครับอย่างเช่นไฟด้านหน้านะครับเป็นการออกแบบที่เป็น T-shape นะครับไฟด้านหน้าก็จะเป็นไฟเหมือนเดิมนะครับเป็นไฟ multi reflector แล้วก็หลอดด้านในก็จะเป็นหลอดแบบฮาโลเจนครับรวมไปถึงนะครับชุดไฟตัดหมอกด้านล่างก็เช่นกัน แม้ว่าจะเป็นไฟทรงกลมเหมือนกัน แต่ว่ารายละเอียดของนี่ครับกันชนด้านหน้ารายละเอียดของดีไซน์ก็จะดูแตกต่างกันไปเล็ก ๆ น้อยๆ ส่วนด้านบนนะครับที่เป็นไฟหรี่อยู่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นไฟหรี่ไฟเลี้ยวแบบ LED ที่ตกแต่งเข้ามาเรียกว่ากลางคืนก็จะดูสวยงาม แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปว่า Xpander นะครับก็จะมีดีไซน์ที่สวยงามอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นการพัฒนาต่อยอดมาจากรถยนต์ concept car อย่าง XM Concept นั่นเองครับสำหรับด้านท้ายก็จะมีการออกแบบที่ดูคล้ายกับด้านหน้าไฟท้ายนะครับ ตรงนี้ก็จะมีดีไซน์คล้ายกับทรง T-shape ซึ่งจะเหมือนกับชุดไฟด้านหน้านั่นเอง แล้วก็ด้านในก็จะเป็นไฟแบบ LED ทั้งหมดนะครับ เส้นสายทรง T-shape ตรงนี้ก็จะเป็นไฟส่องสว่างยามค่ำคืน แต่ว่าไฟเบรกก็จะเป็นแนวตั้งทรงตรงขึ้นไปนั่นเองครับ บนหลังคาก็จะเป็นสปอยเลอร์ขนาดใหญ่มาพร้อมกับไฟเบรกตรงที่ 3 แล้วก็ด้านบนถัดขึ้นไปนะครับก็จะเป็นเสาอากาศแบบครีบฉลามครับ ถัดลงมานะครับในส่วนของกันชนก็จะมีดีไซน์ที่แตกต่างจากใน Xpander โฉมที่แล้วเช่นกัน ดีไซน์ของกันชนก็จะเป็นแนวเส้นสายที่ดูสอดรับกับชุดตกแต่งรุ่นใหม่นะครับหรือว่าใน Xpander ใหม่ทั้งหมดจะเห็นได้ว่าแนวเส้นสายต่างๆ ก็จะดูเด่นชัดมากขึ้นนะครับ เส้นสายคาดนะครับบริเวณฝากระโปรงด้านหลังนะครับ แล้วก็นี่ครับแนวเส้นสายต่างๆ ที่ตกแต่งเข้ามานะครับ เป็นเส้นสายแนวขวางทั้งหมดตรงนี้ก็จะดูแข็งแกร่งบึกบึนแล้วก็ดูทันสมัยมากขึ้นครับ ถัดลงมาบริเวณกันชนกันชนก็จะได้รับการออกแบบใหม่เช่นกันนี่ครับบริเวณกันชนก็จะออกแบบขึ้นรูปเป็นลักษณะคล้ายๆกับ diffuser ในตัว แล้วก็เป็นการตกแต่งสี two-tone เข้ามา รวมไปถึงนะครับมีการเจาะช่องทับทิม แล้วก็มีการตีกรอบนะครับรอบทับทิมทำให้ด้านหลังดูสปอร์ตมากขึ้น แล้วก็ดูสอดรับกันดีในส่วนของแนวเส้นสายเช่นกันครับรายละเอียดของล้อล้อมีการเปลี่ยนใหม่เช่นกัน ของเดิมเป็นล้อขนาด 16 นิ้วมาพร้อมกับยาง Bridgestone Ecopia ขนาด 205 55 R16 แต่ว่ารุ่นใหม่นะครับล้อลวดลายก็เปลี่ยนใหม่ให้ดูสปอร์ตมากขึ้น แล้วก็ขนาดยางที่ใช้รัดกับล้อแม็กนะครับเป็นยางขนาด 17 นิ้วนะครับเป็นยาง 205 55 R17 ครับเรียกว่าเส้นรอบวงต่างๆ ปรับเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ทำให้รถยนต์รุ่นนี้มีความสูงมากขึ้นกว่าเดิม จากเดิมนะครับ ground clearance หรือว่าความสูงจากพื้นถึงใต้ท้องรถอยู่ที่ประมาณ 205มิลลิเมตรแต่ว่ารุ่นใหม่นะครับหลังจากที่เปลี่ยนยางเข้ามาเพิ่มความสูงขึ้นอีกประมาณ 15มิลลิเมตรก็จะทำให้ ground clearance หรือว่าความสูงจากพื้นถึงใต้ท้องรถอยู่ที่ประมาณ 220มิลลิเมตรด้วยกันครับ ห้องโดยสารของ Xpander โฉมใหม่นะครับก็พบว่ามีการปรับเปลี่ยนหรือว่ามีการตกแต่งใหม่เช่นกัน โดยเฉพาะแผงแดชบอร์ดด้านหน้านะครับมีการตกแต่งหรือว่ามีการเลือกใช้วัสดุที่มีความพรีเมียม แล้วก็มีความหรูหรามากขึ้นนี่ครับแผงด้านหน้านะครับออกแบบใหม่แล้วก็มีการหุ้มด้วยวัสดุที่เป็นหนัง soft touch นะครับตรงนี้เป็นหนังสังเคราะห์นะครับที่ติดตั้งเข้ามา แต่ว่าเป็นวัสดุ soft touch ทั้งหมด แล้วก็ด้ายตะเข็บต่างๆ ก็จะเป็นด้ายที่เป็นด้ายจริงทั้งหมดนะครับ ตรงนี้เน้นความหรูหรา มีความแตกต่างจากเดิมค่อนข้างชัดเจน ส่วนหน้าจอนะครับเปลี่ยนใหม่เช่นกัน ของเดิมเป็นหน้าจอขนาด 6 นิ้ว แต่ว่าของใหม่นะครับเป็นหน้าจอขนาด 9 นิ้วเป็นจอทัชสกรีนที่สามารถรองรับได้ทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แล้วก็ยังสามารถรองรับกับแผนที่นำทางได้ด้วยครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังสามารถเข้าไปเลือกเล่นฟังก์ชันฟีเจอร์ต่างๆ ได้มากมาย แต่ว่าตัวกล้องนะครับก็จะติดตั้งเอาไว้เพียงกล้องมองหลังนะครับสำหรับรุ่นนี้แม้ว่ามิตซูจะมีจุดเด่นด้านกล้องรอบคันหรือว่ากล้อง 360 องศา แต่ว่าใน Xpander รุ่นนี้ยังไม่ได้ติดตั้งเข้ามา มีเพียงกล้องมองหลัง แล้วก็เส้นกะระยะนะครับที่ติดตั้งเข้ามาให้ เช่นเดียวกับระบบแอร์หรือว่าระบบปรับอากาศเป็นแบบแยกส่วน 2 ตอน แต่ว่าชุดควบคุมต่างๆนะครับของเดิมเป็นมือหมุนปรับ แต่ว่าของใหม่นะครับเป็นหน้าจอแบบอัตโนมัติทั้งหมดนะครับ ตรงนี้หน้าจอเป็นดิจิตอลมีกราฟิกที่สวยงาม แล้วก็ดูแปลกตาดีครับ ถัดลงมาก็จะเป็นในส่วนของคันเกียร์ของเกียร์อัตโนมัติชุดใหม่นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติ CVT ของ Aisin นะครับ feeling ของการปรับเปลี่ยนเกียร์นะครับดูหรูหราให้ความนุ่มนวลได้ดีครับ นอกจากนี้นะครับของเดิมนะครับเบรกมือซึ่งเป็นแบบเบรกเป็นคันโยกอยู่นะครับแต่ว่าของใหม่นะครับติดตั้งเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ auto brake hold มาด้วย แล้วก็เบรกมือไฟฟ้านะครับเป็นแบบอัตโนมัติตรงนี้นะครับเมื่อเราขับขี่หรือว่าเราสตาร์ทรถอยู่นะครับทันทีที่เราคาดเข็มขัดนิรภัย เราสามารถ เร่งออกไปโดยระบบเบรกมือไฟฟ้าก็จะตัดการทำงานโดยอัตโนมัติเช่นกันหลังจากที่เราปรับเปลี่ยนเกียร์มาเป็นตำแหน่งตัว D ครับเรียกว่ามีความทันสมัยมีความสะดวกสบายจากการใช้งานขึ้นเยอะนะครับสำหรับฟังก์ชันฟีเจอร์ตรงนี้ และถ้าเรานะครับหรือว่าผู้ขับยังไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัย ผมลองดูแล้วนะครับว่าถ้าเราไม่คาดเข็มขัดนิรภัย ระบบปลดล็อกเบรกมืออัตโนมัติก็จะไม่ทำงานเช่นกันนะครับแม้ว่าเราจะใส่ในตำแหน่งเกียร์ D แล้วนะครับแต่ว่ารถก็จะไม่วิ่งนะครับระบบก็จะถูกล็อกอยู่เหมือนเดิมเช่นกันครับพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยชุดใหม่ที่ติดตั้งเข้ามาวงของพวงมาลัยมีขนาดใหญ่ขึ้น แล้วก็การตกแต่งการเลือกใช้วัสดุนะครับก็จะเน้นความหรูหรามากขึ้นนะครับมีการออกแบบกริปนะครับสำหรับการจับพวงมาลัยที่ดูกระชับมากขึ้นนะครับแล้วก็มีการเว้าหลบนะครับทำให้เราจับได้ถนัดมือมากขึ้น ส่วนการออกแบบอื่นๆนะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะครับฝั่งซ้ายก็จะเป็นชุดควบคุมเครื่องเสียงนะครับระบบสั่งงานด้วยเสียงปุ่มรับวางสายโทรศัพท์ ส่วนฝั่งขวามือเป็นระบบรักษาความเร็วอัตโนมัติที่ติดตั้งเข้ามา นอกจากนี้นะครับก็ยังมีนี่ครับพวงมาลัยยังสามารถปรับได้ถึง 4 ทิศทางนะครับ ขึ้นลงนะครับแล้วก็เข้าออกนะครับเบาะนั่งเป็นแบบ 3 แถว 7 ที่นั่งนะครับมีการออกแบบเบาะรองนั่งที่มีขนาดที่ยาวพอสมควร แล้วก็ใหญ่พอสมควรทำให้เรานั่งได้อย่างสบายเช่นกันครับ นอกจากนี้ในส่วนของการออกแบบพนักพิงต่างๆนะครับ ก็จะมีการออกแบบในส่วนของเว้าโค้ง แล้วก็สามารถ support กับหลังของเราได้เป็นอย่างดี แล้วก็ปีกเบาะต่างๆ ที่ออกแบบมานะครับ นุ่มสบาย แล้วก็โอบกระชับลำตัวได้เป็นอย่างดีด้วยครับ จุดต่างของเบาะนั่งอีกอย่างนะครับ ที่จะต้องพูดถึงก็คือการเลือกติดตั้งวัสดุสะท้อนความร้อนเข้ามา ก็จะมีลักษณะการทำงานคล้ายๆ กับเทคโนโลยี Colle Module ของ Mitsubishi นั่นเองครับ แต่ว่าจุดที่ติดตั้งมานะครับสำหรับเบาะนั่งคู่หน้าก็คือนี่ครับบริเวณผิวสัมผัสด้านหน้าทั้งหมดนะครับสำหรับเบาะคู่หน้าทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาครับนะครับติดตั้งทั้งหมดบริเวณปีกเบาะบริเวณด้านหลังพนักพิงต่างๆนะครับก็จะเป็นวัสดุสะท้อนความร้อนทั้งหมด แถวที่2นะครับนี่ครับเบาะหุ้มด้วยหนังเหมือนกับเบาะคู่หน้าทุกอย่างนะครับเป็นหนังสังเคราะห์ตกแต่งเข้ามาแล้วก็เดินตะเข็บแบบด้ายแท้ๆนะครับเป็นด้ายสีขาวนะครับรายละเอียดการตกแต่งของเบาะนะครับเหมือนกันทุกอย่าง แล้วก็การปรับพับเบาะเพื่อจะให้ผู้โดยสารแถวที่ 3 ขึ้นนะครับ ก็ยังสามารถปรับได้ง่ายนะครับ เป็นแบบ นี่ครับ one touch นะครับจังหวะเดียวนะครับนี่ครับ ปรับขึ้นมาเลยครับทำให้ผู้โดยสารแถวที่3นะครับสามารถขึ้นลงรถได้ง่ายด้วยครับ ส่วนรายละเอียดของเบาะนั่งแถวที่2นะครับในเรื่องของความสะดวกสบายที่อยากจะแนะนำกันก็คือนี่ครับเราสามารถปรับเลื่อนนะครับให้ผู้โดยสารแถวที่ 3 นั่งได้อย่างสบายเช่นกันครับ นอกจากนี้นะครับนอกจากการปรับระยะของเบาะ แถวที่ 2 ให้นั่งได้อย่างสบาย แล้วก็มีระยะยืดของขาเพียงพอแล้วนะครับ เรายังสามารถปรับตำแหน่งของเบาะให้เอนมากขึ้นนะครับนี่ครับแต่ว่าข้อดีก็คือช่วยให้ผู้โดยสารแถวที่3นะครับนั่งได้อย่างสบายเช่นกันครับ ซึ่งไม่จำเป็นจะต้องเป็นเด็กนั่งเท่านั้นนะครับ รถคันนี้ผู้ใหญ่นั่งก็ยังนั่งได้ ผมสูง 168 เซนติเมตรนะครับเรียกว่า 170 เซนติเมตรผมลองไปนั่งดูแล้วนะครับพื้นที่ภายในห้องโดยสารเหลือเฟือนะครับแล้วก็นั่งได้จริง ส่วนพื้นที่ส่วนขาแม้ว่าจะกระชับหรือว่าเล็กไปสักนิดนึงนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วนะครับเมื่อเราปรับหรือว่าเพิ่มระยะจากเบาะแถวที่ 2 ลงมานะครับก็จะทำให้พื้นที่แถวที่ 3 นั่งได้จริง แล้วก็นั่งได้สบายด้วยครับเมื่อเทียบกับในรถยนต์ MPV หลายรุ่นนะครับหรือว่าเมื่อเทียบกับในรถยนต์ PPV หลายรุ่นเช่นกันนะครับเบาะนั่งแถวที่ 3 บางครั้งนะครับอาจจะนั่งได้เฉพาะเด็กเท่านั้น แล้วก็พอไปนั่งจริงๆ ก็จะรู้สึกอึดอัด แต่ว่ารุ่นนี้เมื่อเบาะแถวที่2นะครับสามารถเลื่อนเข้าออกได้ด้วย แล้วก็ปรับมุมเอนต่างๆ ได้ด้วยนะครับทำให้เบาะนั่งแถวที่ 3 นั่งได้จริงครับส่วนอื่นๆนะครับในเรื่องของความสะดวกสบายนะครับชุดควบคุมแอร์ต่างๆนะครับเป็นแอร์2ตอนติดตั้งเข้ามา แล้วก็มีช่องแรงลมแอร์4ช่องนะครับก็เรียกว่าเพียงพอกับการใช้งานสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง แล้วก็มีนี่ครับปุ่มปรับระดับแรงลมแอร์นะครับที่ให้มาถึง 4 ระดับด้วยกันครับนอกจากนี้นะครับฟังก์ชันฟีเจอร์ที่เราอยากได้หรือว่าถามหากันมาตลอดไม่ว่าจะเป็นนี่ครับช่องเสียบชาร์จไฟแบบ USB ซึ่งรุ่นนี้นะครับให้มาทั้ง Type C แล้วก็ Type A ด้วยครับรวมถึงนะครับช่องเสียบวางโทรศัพท์ต่างๆนะครับก็ยังได้รับการเพิ่มเติมเข้ามาสำหรับเบาะนั่งด้านหลังนะครับสามารถเสียบวางโทรศัพท์ได้นะครับหลายจุดหลายตำแหน่งด้วยกันแล้วก็สามารถเก็บของได้หลายจุดหลายตำแหน่งด้วยกันครับ ด้านรายละเอียดของเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินรหัส 4A91 ขนาด 1.5 ลิตร 4 สูบ 16 วาล์วไมเวกครับซึ่งเครื่องยนต์บล็อกนี้ก็จะให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 105 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที แล้วก็ยังมีแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 141 นิวตันเมตรที่ 4,000 รอบต่อนาที รายละเอียดทางด้านเทคนิคของเครื่องยนต์นะครับเรียกว่าไม่ได้แตกต่างจากเดิม แรงม้าแรงบิดเท่าเดิมทุกอย่าง แต่ว่ารายละเอียดของเกียร์มีการปรับเปลี่ยนเข้ามาใหม่ จากเดิมนะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ Torque Converter 4 จังหวะ มีการปรับเปลี่ยนเกียร์ชุดใหม่เข้ามาเป็นเกียร์ของ Aisin เป็นเกียร์ในระบบเกียร์แปรผันอัตราทดแปรผันแบบ CVT นั่นเองครับ โดยเกียร์ชุดนี้นะครับเป็นเกียร์ที่เรียกว่าติดตั้งเข้ามาใหม่ทั้งหมด แล้วก็มีอัตราทดเกียร์นะครับที่จะเน้นในเรื่องของการตอบสนองการขับขี่ที่ดีขึ้น แล้วก็ยังให้อัตราสิ้นเปลืองที่ประหยัดมากขึ้นด้วยครับ ด้านผลทดสอบสมรรถนะนะครับอัตราเร่งในช่วงเร่งออกตัว 0 ถึง 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 5.9 วินาที และ 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 12.9 วินาทีครับ ด้านอัตราเร่ง quarter mile หรือว่า 0 ถึง 402 เมตรวัดได้ 19.0 วินาทีที่ความเร็ว 122.2 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับเมื่อเปรียบเทียบในหัวข้ออัตราเร่งในช่วงเร่งออกตัวนะครับเทียบกับใน Xpander รุ่นที่แล้วที่ใช้เกียร์อัตโนมัติแบบ 4 จังหวะนะครับตรงนี้แตกต่างกันค่อนข้างชัดเจนในส่วนของอัตราเร่งออกตัวเพราะว่ารุ่นใหม่นะครับก็จะทำอัตราเร่งในช่วงเร่งออกตัวได้ดีกว่าเล็กน้อยครับประสิทธิภาพในช่วงเร่งแซงก็เช่นกันนะครับช่วงเร่งแซงในเมือง 60-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 7.0 วินาทีและช่วงเร่งแซงนอกเมือง 80-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 9.4 วินาทีครับ อัตราเร่งตีนปลายหรือว่าอัตราเร่งในช่วงเร่งทางยาว 0 ถึง 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 42.8 วินาที และ 0 ถึง 1,000 เมตร หรือว่า 1 กิโลเมตรวัดได้ 34.4 วินาทีที่ความเร็ว 152.5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ผลทดสอบประสิทธิภาพเบรก ระยะเบรกในเมืองหรือว่าระยะหยุดในเมือง 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึง 0 เบรกจนรถหยุดนิ่งวัดได้ 14.9 เมตรที่ 0.9G ครับ และระยะหยุดนอกเมือง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึง 0 เบรกจนรถหยุดนิ่งเช่นกันวัดได้ 42.6 เมตรที่ 0.9G เช่นกันครับ ตัวเลขที่ออกมานะครับเมื่อเทียบกับใน Xpander โฉมที่แล้วก็พบว่าระยะหยุดและก็ระยะเบรกดีขึ้นมากครับ ด้านระดับเสียงรบกวนภายในโดยสารที่ออกมาก็เช่นกัน หลังจากที่ Mitsubishi Motors ประเทศไทย ติดตั้งวัสดุซับเสียงเข้ามาบริเวณด้านหน้าคอนโซลนะครับเพื่อจะช่วยลดเสียงรบกวนจากห้องเครื่องยนต์เข้ามาภายในโดยสารนะครับ ตรงนี้ตัวเลขที่ออกมานะครับเราวัดได้นะครับจากความเร็วคงที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ที่ 62 เดซิเบล และความเร็วคงที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 64 เดซิเบล ความเร็วคงที่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 66 เดซิเบล ส่วนความเร็วคงที่ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ 72 เดซิเบล ตัวเลขที่ออกมานะครับก็พบว่าในช่วงความเร็วไม่เกิน 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็จะมีระดับเสียงรบกวนอยู่ในเกณฑ์เฉลี่ยที่ดีด้วยครับ หลังจากปรับเปลี่ยนเกียร์มาแล้วคุยกันให้ฟังนิดหนึ่งครับว่าขับแล้วเป็นอย่างไรบ้าง อย่างแรกเลยนะครับที่สัมผัสได้ก็คือในเรื่องของการเร่งออกตัวต่างๆ ก็รู้สึกว่าหนักแน่นขึ้นค่อนข้างชัดเจนครับ รู้สึกได้เลยว่าการเร่งต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเกียร์ CVT หรือว่าเกียร์แบบแปรผันนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วนะครับรู้สึกได้นะครับว่าช่วงเร่งต่างๆนะครับก็เหมือนกับรถมีกำลังมากขึ้นทั้งๆที่รถมีกำลังเหมือนเดิม แต่ว่าอัตราทดเกียร์ก็น่าจะช่วยหรือว่าน่าจะเสริมให้รถคันนี้นะครับมีจังหวะการเร่งออกตัวดีขึ้นอีกเล็กน้อย เช่นเดียวกับตัวเลขที่ออกมานะครับสอดคล้องกันดีนะครับถือว่าสัมพันธ์กันกับความรู้สึกของเรา เพราะว่าในจังหวะเร่งต่างๆ ก็รู้สึกดีขึ้น แล้วก็ตัวเลขที่ออกมาก็ดีขึ้นเล็กน้อยครับส่วนในเรื่องของความเร็วปลายหรือว่าย่านความเร็วสูงนะครับไม่ได้แตกต่างกันให้มาเพียงพอนะครับจุดเด่นๆเลยก็คือในช่วงเร่งออกตัว แล้วก็จังหวะเร่งแซงที่ดีขึ้นมาอีกเล็กน้อยครับส่วน feeling ของพวงมาลัยก็เช่นกันนะครับมีการปรับจูนในส่วนของซอฟต์แวร์พวงมาลัยใหม่เพราะว่าพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะครับสามารถจูนหรือว่าสามารถปรับเปลี่ยนซอฟต์แวร์ได้ ซึ่งทางมิตซูก็มีการจูนพวงมาลัยเข้ามาใหม่ ในจังหวะช่วงกลับรถต่างๆ ก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าพวงมาลัยมีการคืนหรือว่า turn พวงมาลัยกลับได้อย่างนุ่มนวลแล้วก็เราแทบจะไม่จำเป็นจะต้องไปประคองพวงมาลัยมากมายนะครับให้ความสะดวกสบายขึ้นชัดเจนครับในจังหวะเลี้ยวกลับรถต่างๆครับนอกจากขนาดล้อที่ใหญ่ขึ้นในรุ่น GT รุ่นนี้นะครับก็ยังมีช็อคอัพที่มีการปรับเปลี่ยนหรือว่ามีการปรับจูนวาล์วเข้ามาใหม่ช็อคอัพเป็นช็อคน้ำมันนะครับแน่นอนว่าในเรื่องของความนุ่มนวลนะครับเป็นที่หนึ่งอยู่แล้วช็อคน้ำมันให้ความสุขสบายในเรื่องของถนนที่เป็นคลื่นเป็นลอนแบบนี้นะครับก็ถือว่ารถนิ่งพอสมควรแล้วก็นั่งได้สบายครับ ซึ่งช่วงล่างด้านหน้าก็จะมาพร้อมเหล็กกันโคลงแล้วก็เหล็กค้ำหัวโช้คต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการแกว่งหรือว่าการโยนตัวด้านหน้าก็จะมีน้อยลงเช่นกันครับส่วนอัตราบริโภคน้ำมันนะครับที่เราทำการทดสอบกันดูในทริปนี้ทั้งในเมืองแล้วก็นอกเมืองนะครับบอกกันตรงๆเลยตัวเลขที่ออกมานะครับอัตราสิ้นเปลืองในเมืองก็จะอยู่ที่ประมาณ 11-12 กิโลเมตรต่อลิตรครับและก็อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยนอกเมืองนะครับตัวเลขก็จะอยู่ที่ประมาณ 14-15 กิโลเมตรต่อลิตรครับตรงนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพจราจรและก็พฤติกรรมการขับขี่ของเราด้วยครับ Xpander ใหม่นะครับตกแต่งมาได้ลงตัวมากขึ้นให้อุปกรณ์มาหลากหลายอย่างเช่นกันแล้วก็จุดหลักๆก็คือเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ส่วนห้องโดยสารนะครับที่ผมชอบเลยก็คือความโอ่อ่าความโอโถงเมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาดนะครับผมถือว่า Xpander ก็จะมีห้องโดยสารที่ไม่เป็นรองคู่แข่งเช่นกันนะครับในเรื่องของความโอ่อ่าแล้วก็นั่งได้จริงในแบบ 7 ที่นั่งส่วนการปรับพับเบาะนะครับเมื่อเปิดจากด้านหลังขึ้นมานะครับก็ยังสามารถปรับพับเบาะเพื่อจะเพิ่มพื้นที่ในการจัดเก็บสัมภาระได้ด้วยเบาะนั่งแถวที่3นะครับสามารถปรับพับได้ในแบบ 50-50 นะครับแล้วก็เบาะแถวที่ 2 ยังสามารถปรับพับได้ในแบบ 40 20 แล้วก็ 40 นะครับตรงนี้ก็จะมีเฉพาะในรุ่น GT เพราะว่าในตรงกลางหรือว่าในส่วนพื้นที่ตรงกลางที่สามารถปรับพับลงมานะครับตรงนี้จะเป็นที่วางแก้วน้ำแล้วก็ขวดน้ำ2ตำแหน่งก็จะมีเฉพาะในรุ่น GT เท่านั้นครับซึ่งเมื่อเราปรับพับราบนะครับตรงนี้ก็จะเพิ่มพื้นที่ในการจัดเก็บสัมภาระตามแนวยาวแล้วก็เพิ่มนะครับในส่วนของปริมาตรในการจัดเก็บสัมภาระภายในห้องโดยสารได้ด้วยครับภาพรวมนะครับเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT บล็อกนี้นะครับก็จะช่วยให้รอบของเครื่องยนต์ต่ำลงแล้วก็ขับขี่ได้อย่าง smooth มากขึ้นการตอบสนองต่างๆตัวเลขที่ออกมาก็พบว่าทำได้ดีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นในช่วงของการเร่งออกตัวช่วงเร่งแซงต่างๆทำได้ดีครับถ้าถามผมว่าอยากจะให้มีอะไรเพิ่มเติมไหมนะครับสิ่งที่อยากได้จริงๆหรือว่าแอบคิดเล็กๆนะครับว่าถ้ามีมาก็จะรู้สึกว่ากรี๊ดหรือว่าชอบมากๆก็คือการได้ระบบความปลอดภัยชั้นสูงใน Pajero Sport มาใส่ในรถยนต์รุ่นนี้นะครับ ห้องโดยสารของ Xpander ใหม่นะครับก็พบว่ารายละเอียดนะครับหลังจากที่เราได้ทำการขับทดสอบมาแล้วนะครับก็พบว่าห้องโดยสารนะครับมีรายละเอียดที่ดีขึ้นค่อนข้างชัดเจนแล้วก็รายละเอียดของวัสดุต่างๆที่ตกแต่งเข้ามาบริเวณแผงแดชบอร์ดคอนโซลด้านหน้าแผงข้างประตูก็ให้ความหรูหรามากขึ้นแล้วก็วัสดุที่เป็นหนังแบบ soft touch นะครับตกแต่งเข้ามาตรงนี้ก็เมื่อเราได้ขับได้ใช้งานจริงๆหลายวันนะครับก็พบว่าให้ความสบายมากขึ้นครับส่วนอื่นๆนะครับนี่ครับชุดแอร์ก็ให้ความหรูหราดีอย่างที่รีวิวไปแล้วนะครับว่าแอร์ใช้งานง่ายให้ความหรูหราแล้วก็มีความเย็นสบายเย็นได้อย่างทั่วถึงเพราะว่าติดตั้งแอร์แบบ2ตอนครับ จบแล้วนะครับสำหรับการรีวิวรายละเอียดของ Mitsubishi Xpander ในรุ่นปรับโฉมปี 2022 หรือว่า MY 2022 รุ่นนี้นะครับที่มีการปรับเปลี่ยนในส่วนของหน้าตาภายนอกภายใน แล้วก็ปรับปรุงช่วงล่าง แล้วก็เกียร์อัตโนมัติมีการปรับเปลี่ยนเข้ามาใหม่ แล้วก็ได้รีวิวรายละเอียดทั้งภายนอกภายใน แล้วก็รายละเอียดของฟังก์ชันฟีเจอร์ที่มีการพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเข้ามา รวมไปถึงนะครับเรายังได้ขับทดสอบนะครับมีการเปรียบเทียบให้ดูระหว่างรุ่นใหม่แล้วก็รุ่นเก่าขับแล้วเป็นอย่างไรบ้าง ข้อดีจุดดีจุดเด่นของการนั่งภายในโดยสารทั้งเบาะที่นั่งแถว 2 แถวที่ 3 นะครับเราก็ได้รีวิวให้กับเพื่อนๆทราบแล้วนะครับว่ารถยนต์รุ่นนี้มีฟีเจอร์ฟังก์ชันที่น่าสนใจมากน้อยแค่ไหนนั่งแล้วสบายมากน้อยแค่ไหนครับสุดท้ายนะครับผมก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมและก็ทีมงานของ CarInner ทุกท่านด้วยครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ